โหลโหล
บังกล้องไหมเนี่ย
ไปยัง โอ้โหล
ครับ
อ่ะน้องนุ่นมา
เอาพี่อยู่ไหน
ครับ Happy Birthday ครับ
ครับ Happy Birthday จ้า
เหมือนยายนางค่ะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นของขวัญวันเกิดนะ เพราะว่าเพิ่งให้เงินเดือนไปก็เลยเอาของขวัญวันเกิดไปก่อนนะ อันเนี้ย
พูด พูดออกสื่อเขาก็รู้เดี๋ยวว่าให้ตังค์พ่อแล้ว
<laughs>
คร
อันันี้เดี๋ยวววันเกิดเดี๋ยวก็มีให้อีกก็ร้องเพลงให้เขาฟังสิ
บ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะร้องให้ฟัง บอกเขาเด้อบอกเขาอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์เด้อเดี๋ยว
<laughs>
อย่างนี้เหรอ
จะร้องให้ฟัง
โอ้โห
เอาบังหน้าฉันไว้ก่อน
โอเค
น้องนุ่นน้องนุ่นจ๋า
ค่ะ
เอ่อ
จ้า
อวยพรคุณพ่อหน่อย
เออก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็
ครับ
แล้วก็อยู่อยู่เป็นเออ ร่มโพล่มไทรให้ลูกไปนาน
ครับ
ๆเอ๋
เอาใหม่ใส่พ่อให้หน่อย
รักษาสุขภาพเอ่อรักษาสุขภาพมากๆนอนเยอะ
<laughs>
ครับ
ๆพ่อ บอกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้ว
พ่อ
เออเออ
<laughs>
เนาะดูแลดูแลกันไปเนาะน้องนุ่นบอกรักคุณพ่อหน่อย
ค่ะ
อืมอืม
รักพ่อ
อู้
ครับ
นี่
พ่อพ่อพ่อก็รักหนูลูกพ่อก็รักลูกอืมพ่อก็รักลูกทุกคน
ที่ไหนเนี่ยอยู่อยู่อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที
<laughs> ในเมืองในเมืองเขาละ
่ ในเมืองตรงข้ามบ้านพี่กิ๊กนี่แหละ
ตรงข้ามเซ็นทรัล
อ๋อโอเค คน Happy Birthday เยอะเลยในไลฟ์อ่ะ
ครับ
อืม
ดูอยู่ไหมฮะน้องนุ่นดูอยู่ไหมดูอยู่ไหม
ครับ ดูดูอยู่ค่ะดูอยู่เมื่อกี้
เออเนาะอ่านะ
<laughs> แก
ไม่เหมือนยายนางค่ะ
ครับ <laughs> คิดถึง
ครับ
ไหน
แต่
คิดถึงยายนาง
ยายนางอยู่ไหนยายนางอะ
ยายนางอยู่นี่ <laughs> ยายนางบอกว่าอย่าแบนกล้องเพราะว่ายายนางใส่ชุดนอน
เออไม่เป็นไร
<laughs> ใส่ชุดดอนแล้ว
ยายให้เห็นหน้านิดเดียวเร็วๆ
เอาเห็นหน้าเห็นหน้าหน่อยนึงก็ได้เห็นหน้าหน่อยนึง
เออ
<laughs> นิดเดียวอะนิดเดียวอะ
เกมมาจับให้หน่อยเกม
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอะ
อืม เออทำไมเหมือนหนูแท้
เออนี่ก็เออ
เอา
เหมือนกับไอ้กิ๊กเลยหน้าเดียวกันเลย
เอาเอาหน้าหน้าจอ อ๋อโอเค
นี่ใส่แว่นอะ
อืม
นี
อวยพร่พ่อ
ขอให้มีความสุขนะคะ
ไปพร
คร
เออั
บ ขอบคุณครับ
แล้วก็ผัดมาหาน้องนุ่นเลยตอนนี้ผัดกล้อง
เออ
โอเค
อ่าขอบใจมากลูกขอบใจมากเด้อให้หนู
โอเคค่ะ โอเค
รวยรวยเฮงเฮงเด้อลูกเด้อมีงานมีเงินเข้ามาเยอะๆนะ
ครับเจอกันนะวันที่สิบสี่อะไป
จ้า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 
วันที่สิบสี่ไปไปที่
วัดปางน้อย
มีงานค่ะ
วัดปางน้อยด้วยเนาะ
จ้า
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวได้เจอกับอ่าแฟนคลับเนาะน้องนุ่นเนาะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณน้องนุ่นด้วยจ้
โอเค
ครับ
า
บ๊ายบาย
ครับ
นี่เสียงต้นเสียงสดมาเลยนะ เอ้าลืมดูไลฟ์เลย <laughs> หมด